ส่งนะครับผม ย้อน ย้อนครับอันนี้ สวัสดีครับ ผมลุงเจียวฟิชชิ่งนะครับนะก็กลับมาพบกันนะครับ EP ที่ 4 แล้วนะครับผมกับการตกปลาสวายนะครับ คลองธรรมชาตินะครับผมนะหมายคลองก็พิกัดนะครับคลอง3นะครับเหมือนเดิมนะครับนะแถวบ้านผมเองนะครับนะนี่ครับ มาว่ากันด้วยนะครับ EP ที่ 4 นี้ก็คือสังเกตดูปลานะครับปลาจะขึ้นกลางนะครับขึ้นด้านริมนะครับริมฝั่งที่เรายืนอยู่นะครับก็คือริมคลองนะครับนะทีนี้ตีใส่แล้วปลาไม่กินนะครับทำไงครับผมนี่มีอีกเทคนิคหนึ่งนะครับนี่เลยครับเห็นชายผักบุ้งไหมเราตีขึ้นเลยครับตีขึ้นผักบุ้งนะครับเก็บคมเบ็ดให้ดีนะครับนะแล้วก็ลากลงช้าๆนะครับให้เหยื่ออยู่ใกล้ตกลงข้างผักบุ้งให้มากที่สุดนะครับผมนะถ้ามีตัวนะครับคว้าครับคว้านะครับผมนะ มีตัวคว้าแน่นอนนะครับบางทีมันขึ้นกลางขึ้นริมนี้ก็จริงนะครับแต่มันไปกินนู่นเลยข้างผักบุ้งนะครับใต้ผักบุ้งอย่างเงี้ยครับนะแต่น้ำวันนี้ไหลแรงครับน้ำวันนี้นะครับแล้วก็ ดูครับดูขึ้นกันบึ้มบั้มบึ้มบั้มเลยฮะนะแล้วเซียนนักตกปลาทั้งหลายก็ไม่น้อยนะครับนะยืนเรียงกันเลยครับนะครับทีนี้ ถามว่าเป็นบุฟเฟ่ไหมนะระหว่างปลาก็คือเลือกเลยนะจะกินคันไหนนะครับเลือกเลยจะกินเหยื่ออะไรนะครับนะทีนี้อยู่ที่ปลาแล้วจะเลือกกินแล้วจะกินของใครนะหรือว่าส่วนใหญ่ก็มากินของผมนะฮะ ผู้เล่นครับผู้เล่นแต่มันก็กินจริงๆนะฮะ โอเคครับผม ต้องตามไปลุ้นกันนะครับว่า ตีข้างผักนั้นจะได้ตัวไหมนะครับนะหรือว่าจะมายืนเฝ้ายืนรอทั้งวันนะครับ โดยที่ เขาเรียกว่าอะไรตีไปไม่รู้อ่ะเห็นปลาขึ้นก็ตีนะตรงไหนก็ตีแต่ปลาไม่กินทำไง หรือว่าจะนั่งเฝ้าอยู่ตรงนั้นทั้งวันนะครับหรือว่าจะมาลองเทคนิคผมก็ได้นะครับนะไม่ได้ห่วงไม่ได้อะไรนะครับนะ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับลองปรับกันดูนะครับ ลองดูครับลองดูของมันต้องลองนะครับนะ ไปตามไปลุ้นกันนะครับว่าจะได้ตัวไหมนะสมกับที่เขาเอามาแนะนำหรือเปล่านะครับนะอันนี้ก็คือถ้า อย่างว่านะครับนะถ้าผมไม่มีประสบการณ์นะครับหรือว่า ไม่ได้ลองมาก็คงไม่มาแนะนำให้นานาไปลองกันนะครับนะอันนี้คือลองแล้วนะประสบผลสำเร็จแล้วนะครับถึงเอามาแบ่งปันนะครับสำหรับนานาที่กำลังหัดตกปลานะครับนะใครที่ยังผูกเบ็ดไม่เป็นนะครับ มีสอนอยู่นะครับขึ้นด้านมุมขวามือของท่านผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นการผูกเบ็ดนะครับการผูกตะกัวนะครับผูกเบ็ดนะวิธีการเกี่ยวขนมปังนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นยิงหนังกระติกอะไรก็มีนะครับมุมขวามือของท่านผู้ชมนะครับไปตามไปลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวไหมนะครับผมไปกัน go ครับ ตีแปะหญ้าเลยนะครับแปะผักนะครับผมนะ หรือจะตีขึ้นก็ได้นะครับแต่ว่าผมตียัดไปด้านข้างผักเลยนะครับผมนะ หรือว่าใครจะตีขึ้นแล้วก็ลากลงนะครับก็ไม่ผิดนะครับผมนะ สังเกตดูนะครับผมนะ ปลานะครับปลาขึ้นกลางครับเห็นไหมฮะ ปลาขึ้นกลางนะครับทีนี้ เราก็สแกนหาตัวปลาใช่ไหมครับสแกนหาตีกลาง ตีใกล้ตีไกลนะครับตีกลางตีด้านใกล้นะครับสแกนหาแล้วก็ไม่กินนะครับผมทำไงทีนี้นะครับ ก็ลองมาตีข้างผักดูนะ EP นี้คือเราจะตีข้างหญ้าข้างผักนะครับ นะเก็บคมเบ็ดให้ดีนะครับตีขึ้นแล้วก็ลากลงให้มันใกล้ๆผักนะครับ แล้วก็ให้น้ำมันพัดนะฮะ ไปด้านใต้ผักนะครับปลาจะซุ่มอยู่นะครับถ้าปลาอยู่ใต้นั้นนะครับมีตัวจะออกมาคว้านะครับผมนะฮะเห็นไหมฮะขึ้นดูดิหูไม่น้อยนะตัวเนี้ยนะครับแต่มันขึ้นกลางก็จริงนะครับแต่ตีแล้วปลาไม่กินนะครับนะ ใครที่มาตกแถวนี้ก็น่าจะรู้นะครับปลาค่อนข้างกินยากนะ ลองกันดูนะครับผม นะ เช้านี้ก็น้ำเยอะนะครับน้ำไหลดีนะครับน้ำดีด้วยนะครับผมปลาตายลอยมาจากคลองไหนก็ไม่รู้นะครับเต็มเลยฮะ นะปลานงปลานิลนะครับ นะฮะตายเกลื่อนนะฮะขาวๆอย่างนี้ครับ เดี๋ยวครับตามลุ้นกันต่อครับผม ดูสายครับเก็บดูที่สายนะครับเห็นไหมฮะ ส่งนะครับผม ย้อน ย้อนครับอันนี้ กินย้อนครับ กินย้อนขึ้นฝั่งเลยครับผม หวานหวานครับหวานหวาน ปลาน้ำใหม่นี้แรงดีมากครับผม โอ้โหกินย้อนนะครับ เดี๋ยวต้องหามุมขึ้นนะครับผม EP นี้นะครับว่าด้วยตีขึ้น หญ้านะครับผม นะ ตีขึ้นชายผักนะครับ เพราะว่าปลามันขึ้นกลางนะครับ แต่ว่ามันไม่กินตรงขึ้นนะครับ ก็ใช้เทคนิคเหมือน EP 2นะครับ นะส่งสาย EP 3นะครับผมนะ สายสวยครับสายสวย เริ่มล้าแล้วครับผมนะครับ ผมเนี่ยเริ่มล้า หงายท้องแล้วครับผม โอ้โห ลงกระเพาะครับ ไอ้เหี้ยหนักโอ้โหหนักมากยกไม่ขึ้นเลย ลื่นด้วยหนักด้วย อู้ ไม่น้อยครับท่านผู้ชม อึ๊บ โหสุดจัดประหลัดบอกครับ โอ้โห แรงดีมาก เละครับผมเนี่ยเละ ยอดครับผม ลองดูนะครับผมนะ ยอดครับนะนี่ โผกินนะครับดูครับ โน่นฮะ ลึกนะครับถึงนี่เลยนะครับผมนะก็คือถ้า โอกาส วัดพลาดนี่น้อยมากนะครับนะถ้าเรารู้ว่าช่วงไหนมีปลาตัวใหญ่นะครับส่งเลยครับผมนะครับ นะคือเฉพาะ อันนี้ก็คือต้องลองเอาไปปรับดูนะครับนะจริงๆก็เห็นนะ มีถามมาบอกว่าเฮ้ยมันจะเป็นต้องส่งสายด้วยเหรอนะฮะ ก็ลองดูนะครับไม่ส่ง <laughs> ก็ไม่ว่านะครับคือไม่ผิดนะครับจะส่งก็ไม่ผิดนะครับมันไม่มีอะไรตายตัวอยู่แล้วนะครับมันอยู่ที่เราปรับเกมกับปลานะครับและก็ปลา ในหมายนั้นๆนะครับการกิน มันก็ไม่เหมือนกันหรอกฮะนะครับผมนะการกินการระแวงนะครับของปลานะครับผมนะแต่หมายนี้นะครับ ถ้าไม่ส่ง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องลองดูนะครับผมนะ ต้องลองปรับกันดูนะครับ เทคนิคก็คือตีขึ้นหญ้านะครับ EP นี้นะครับก็คือตีขึ้นชายผักแล้วก็ลากลงช้าๆนะครับให้ พยายามให้เหยื่อตกใกล้ผักมากที่สุดนะครับผมนะเก็บคมเบ็ดให้ดีนะครับแล้วก็ลากให้เหยื่อตกใกล้ใกล้ผักนะครับนี่ไม่ใช่ตกชะโดนะตกปลาสวายนะครับตกสวาย <laughs> จะบอกผมเทคนิคจะกตีชะโดนะครับโอ้ไม่ใช่นะครับผมนะก็มันก็คล้ายๆกันแหละฮะนะแต่ว่าปลานี้มันไม่ใช่ปลาล่าเหยื่อครับผมนะแต่มันถามว่าโดยความระแวงของปลาถามว่ามันขึ้นตรงกลางเนี่ยโอกาสมันจะกินไหม มันก็แล้วแต่ปลาอีกนะฮะอันนี้เราไม่สามารถรู้ได้แต่ถ้าตีแล้วเฮ้ยปลามันไม่กินกลางนะฮะเราก็ต้องหาดูนะครับนะตาม EP 2นะครับนะ ลองไปไล่ระดับนะครับผม ก็ปลามันกินระยะไหนนะครับกินใกล้กินไกลกินกลางกินใกล้นะครับลองดูครับผมนะ นี่ไซส์สวยครับเดี๋ยวให้ดูตัวครับ โอ้โห โคตรหนักอ่ะโอ้เมื่อกี้ยกขึ้นเกือบไม่ได้แม่งลื่นนะครับลื่นด้วยแล้วก็หนัก แบกแรงโคตรดีโอ้โห โดนคัน10 ฟุตเข้าไปนะครับ300คันนี้โอ้โหเอาอยู่ครับเอาอยู่ เรียบร้อยครับผม ลองดูครับผม โอเคครับหากชอบอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับผมนะเพื่อแบ่งปันข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับนะกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกัน EP หน้าครับผมสวัสดีครับ